สวัสดีค่ะลูกค้า
พี่คะพอดีว่าหนูหนูอยากออกรถอะค่ะแต่ว่าหนูเป็นต่างชาติไม่ใช่คนไทยออกรถได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ แค่มีเพียงเอกสาร มีพาสปอร์ตนะคะ วีซ่านะคะ แล้วก็ work permit นะคะ แล้วก็เป็นหนังสือรับรองที่อยู่นะคะ อีกอย่างนะคะ เอกสารต้องไม่หมดอายุด้วยนะคะ
อ๋อใช้เอกสารแค่นี้เหรอคะพี่ นี่เลยหนูเตรียมมาพอดีค่ะและและรอผลนานไหมคะพี่
ไม่นานค่ะ รู้ผลภายใน สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็สามารถรับรถได้เลยค่ะ
โอ้โหที่ บี เจ แอล ออกรถง่ายมากเลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะแนะนำเพื่อเพื่อนมาออกรถเยอะๆนะคะขอบคุณพี่เซลล์คนสวยค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าที่สนใจออกรถกับเรานะคะ สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ